สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา react WoodyFM นุนิวชวรินทร์จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ล่าสุดเลยนะครับผมทาง WoodyFM นะครับผมได้ทำการสัมภาษณ์ Deep Talk กับนุนิวมา เราก็เลยอยากจะรู้ว่า เฮ้ย มันจะเป็นประมาณไหนแล้วนุนิวจะมาพูดอะไรบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Channel Woody มากเลยนะครับผมที่ทำคลิปดีๆอย่างนี้มาให้เรานะครับผมแล้วก็ขออนุญาต React ด้วยนะครับผมป่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่านุนิวชวรินทร์เนี่ยจะมาโชว์ความน่ารักหรือว่าจะมาบอกให้เรารู้ถึงตัวตนได้ขนาดไหนเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดีครับ
ทำไมพี่ไปเรียกเราว่าน้องซี
อยู่ด้วยกันครับ
เพราะมันต้องเป็นซีนุนิว
<laughs> เป็นซีนุนิวครับปกติ
ก็เลยนุนิว
วันนี้มาคนเดียวสบายดีครับ
สบายดีไหม ตุ้มหูน่ารักมากเลยอะชาแนลเหรอ
เออชอบตุ้มหู
ใช่ครับ
อุ้ย
โอ้ยตุ้มหู
อันนี้แฟนคลับก็ซื้อให้เหมือนกันครับ
เหรอ
ตุ้มหูน่ารักอ่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
22 ครับ เพิ่งจะ 22 ครับ
22 ปีเป็นปีที่น่าจะแบบอยากลองอะไรหลายๆอย่าง อยากท้าทายตัวเอง อยากพัฒนาตัวเองตอนนี้มุมไหนของชีวิตที่เราอยากจะเกลาอยากจะทำให้ดีขึ้นบ้าง
ผมทำงานมาประมาณ ถ้าเป็นช่วงทำงานจะประมาณปีกว่าๆครับ
ครับ
เพิ่งเข้าวงการบันเทิงมาไม่นานครับ ก็ ยังปรับตัวอะไรได้ไม่ อาจจะยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นครับ ยิ่งช่วงแรกๆ ปรับตัวไม่ได้เลยครับ เราได้ มาพบกับสังคมอีกสังคมหนึ่ง ซึ่งเป็นสังคมที่มีทั้งความเครียดความกดดัน แต่ในนั้นก็มีความสุขอยู่ด้วยครับ เพราะว่า
อืม
สิ่งที่ผมทำมันก็คือสิ่งที่ผมชอบเหมือนกัน
อืม
ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่รู้สึกว่าเราชอบขนาดนั้นครับ อย่างการแสดงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องร้องเพลงนี่ชอบมาตั้งนานแล้วครับ
อืม
หรือว่าการถ่ายแบบ เราก็ผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆ ช่วงแรกๆประสบการณ์เราผมน้อยมากๆ แล้วก็ ทำได้ไม่ดีเลยครับ จนเราก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้สิ่งที่เคยทำมาตั้งแต่แรกก็มีค่อนข้างหลายอย่างแล้วเหมือนกันครับ ก็ทั้งแสดงร้องเพลงหรือว่าช่วงแรกๆที่เพิ่งเข้ามาในวงการอย่างเงี้ยครับ ผมได้ไปดูงานแฟชั่นโชว์
โอ้
ที่เขาเดินแบบกัน ก็เคยบอกพี่อ๊อฟเล่นๆ ช่วงแรกช่วงนู้นเลยครับว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะขึ้นไปเดินบนนั้นบ้างจัง เห็นเขาเดินแล้วแบบโห มาเท่มากๆ มีดูแบบมีเสน่ห์มากๆ
อืม
แล้วก็พี่นักร้องบนเวทีเงี้ยครับ เขาแบบ อุ๊ยถ้าเราได้ไปร้องเพลงบนนั้นจะเป็นยังไงนะ
อืม
ใช่ครับ เป็นความฝันในช่วงแรกๆครับ จนวันนี้ผมได้มีโมเมนต์นั้นบ้างแล้วครับ
อืม
ก็ ดีใจมากๆ แต่ว่ามาจนถึงตอนนี้ผมก็ยังต้องมีอีกหลายสิ่งมากๆที่ต้อง ขัดเกลา เหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าอย่างงานแสดงผมเพิ่งแสดงไปแค่ 3 เรื่องเองครับ ซึ่งน้อยมากๆ ใช่ครับ หลังจากนี้ก็ยังมีหลายบทบาทที่เราอยากจะรับ ที่เราอยากจะลองเล่นดู ซึ่งแต่ละบทบาทคิดว่ามันไม่ได้ง่ายหรอกครับ
มองย้อนกลับไปงานแรกๆเรารู้สึกว่าเราแข็งกว่าวันนี้ไหมเคยย้อนกลับไปดูไหม
มีย้อนกลับไปดูเหมือนกันครับบางทีครับ
เออ
ก็ช่วงแรกๆเราโอ้โฮไม่ว่าจะงานอะไรที่อยู่หน้ากล้องช่วงแรกเกร็ง
อืม
มากๆครับทั้งถ่ายแบบเราเกร็งเพราะว่าเมื่อก่อนเรา
อืม
ไม่ถ่ายรูปเลยครับ
อืม
ก่อนเข้าวงการ Social ก็ไม่เล่นครับ
อืม
ไม่ค่อยเล่นเท่าไรส่วนใหญ่มีแค่ส่องเฉยๆแต่ไม่ได้ลงรูปไม่อะไรเลยครับ
อืม
อืม
แต่พอต้องมาทำงานอยู่หน้ากล้องจริงๆถ่ายแบบโอ้โฮโพสต์ไม่ถูกเลย
อืม
แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับจนแบบเราก็คิดนะว่าเราจะโดนด่าไหมจะโดนว่าไหมแต่พี่ๆเขาแบบ
อืม
น่ารัก
เขาก็เข้าใจครับว่าเราใหม่มากๆเขาไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็คอยแนะนำแล้วก็พยายามซึมซับมาเรื่อยๆส่วนเรื่องการแสดงย้อนกลับไปเรียกว่าเป็น
อืม เออ
Pilot ของซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วกันครับตัวแรกวันนั้นเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วแหละครับตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรา
ครับ
ทำได้ไม่ดีหรืออะไรแต่เรามีความเกร็งมีความกดดันอยู่แล้วครับ
อืม อืม
จนกระทั่งถ่ายซีรีส์จบแล้วพี่คนหนึ่งในทีมที่วันนั้นที่เขาถ่าย Pilot ด้วยเขาก็มาบอกกับเราครับว่า วันนั้นน่ะเขาเป็นกังวลกับเรามากๆเลยครับเพราะว่าเราเล่นไม่ได้
อืม
แต่ กลับกันเราก็อ้าว แต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราก็ ทำเต็มที่แล้ว
อืม
ไม่ได้คิดว่ามันแบบไม่ดีขนาดนั้นแต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังครับว่าตอนนั้นเราแบบ
อืม
เล่นไม่ได้
อุ้ยแต่ถ้าพูดถึงมองย้อนกลับไปอ่ะเราไม่รู้สึกเลยนะว่านิวเกรงหรือว่าอะไรเรารู้สึกว่าจำความรู้สึกตอนนั้นได้ว่าเรารู้สึกว่าอุ้ยเรื่องนี้น่าดูอ่ะแบบมี feel แบบเฮียหนูแบบสองบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามองข้ามความการแสดงไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน smooth แล้วมันรับรู้ได้ว่าเอออันนี้คือนักแสดงนะเพราะว่าเราไม่รู้สึกเกรงปกตินี้ถ้าเราดูเราจะรู้สึกว่าวินี่เก่งนี่แข็ง แต่ ไม่มีใน pilot นี่เฮีย
เล่นไม่ได้
ครับ
พี่เขาเป็นห่วงมากๆก็ <chuckles> มีตกใจนิดหนึ่งครับว่า เราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แต่พอเราแบบผ่านการเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆเราก็พัฒนาขึ้นครับจนมาได้เริ่มถ่ายซีรีส์คิวแรกๆพี่เขาก็เล่าให้ฟังครับว่า โอเค เริ่มหมดห่วงแล้วเพราะว่าเราพัฒนาขึ้น
อืม
เก่งขึ้น
อืม พี่ว่าทักษะในการสื่อสารอย่างให้สัมภาษณ์ก็ดีขึ้นมากเลยนะเทียบกับครั้งที่แล้วที่เราเจอกัน
อา <chuckles> จะพูดมากขึ้นแหละ <chuckles> นี่ก็พูดมากขึ้น
ใช่ เหมือนกับร้อยเรียงเล่าเรื่องมันไม่มีความเขินอายหรือว่าเกรงเกรง
ก็อาจจะมีเกร็งอยู่บ้างนิดหน่อยครับแต่ว่ากล้าพูดมากขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
เออ จริงๆแล้วหลายคนไม่รู้แต่ว่านุนิวคือเข้าวงการจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อครอบครัวด้วย
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเข้ามาเพื่อจะแบบอยากเป็นศิลปินอยากมีชื่อเสียงมันเหมือนกับคนอาจจะเห็นภาพนั้น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนครับไม่เคยคิดอยากเข้ามาในวงการเลยครับ
อืม
อืม
เหมือนตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ดูทีวีฟังเพลงดูการ์ตูนเล่นเกมแต่ว่าเวลาเราดูในทีวีไม่เคยมีความคิดสักนิดว่า เราอยากจะไปอย่างนั้นหรือ
คนมันจะได้เป็นอ่ะเนาะเก็ตปะ
อืม
ว่าเราอยากจะทำงานในวงการครับด้วยความที่คุณพ่อครับอยากให้ผมเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วคุณพ่อก็แบบมีพูดเล่นๆบ้างว่าอยากให้ทำงานในวงการเราก็รู้แหละครับว่าการพูดเล่นๆของคุณพ่อในตอนนั้นน่ะคุณพ่อก็แอบหวังอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
แล้วพอเรามีโอกาสตรงนี้เข้ามาปุ๊บเราก็เลยหรือว่าเราจะลองทำดีนะเพราะว่าอาจจะดูน่าสนุกดีแหละถ้าเข้าไปแล้วเราโอเคก็ไปต่อแต่ว่าถ้ามันไม่ได้สนุกหรือว่ามันน่ากลัวหรือไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดไว้ก็ออก
อืม
เออก็
อืม
แล้วกันครับอันนั้นคือความคิดในช่วงแรกๆที่จะเข้าวงการครับ
ใช่ก็ใช่ คิดอย่างนั้นก็ได้มันก็จะได้ไม่มี
อืม
แล้วก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตอบตกลงกับพี่จิ๋วครับ
ข้ออ้างอะไรมากมาย
อืม
แล้วก็โอเคเริ่มก้าวเข้ามาสู่วงการแล้วครับตอนแรกๆก็อย่างที่พี่วูดดี้พูดเลยครับว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเส้นทางก็ค่อนข้างราบรื่น
อืม
ก็จะว่าราบรื่นไหมช่วงแรกๆไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นครับเหมือนหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเส้นทางราบรื่นแต่จริงๆแล้วเราเดินทางไปหลายที่มากๆครับช่วงแรกๆที่ยังไม่มีใครรู้จักเรา ไปแคสงานนู้นงานนี้แต่ว่าไม่ได้มีใครสนใจเท่าไหร่ครับแล้วก็จนกระทั่งมีโปรเจกต์หนึ่งก็เริ่มสนใจเราแล้วเราก็เต็มที่มากๆเลย
อืม
อ๋ออ๋อ
ครับเราเวิร์กช็อปการแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใกล้จะเปิดกล้องถ่ายแล้วครับเป็นภาพยนตร์แล้วก็
อยากรู้จังเลยโปรเจกต์อะไรวะ อ๋อ
fitting เรียบร้อยแล้วด้วยแต่อยู่ดีๆมันก็พับไปครับโปรเจกต์ตอนนั้นก็เลยรู้สึก fail มากๆเลยแบบ
มันเหมือนกับนี่จะเป็นโอกาสของเราแล้ว
ใช่ครับมันเป็นงานแรกของเราเลยครับเป็นโปรเจกต์แรกของเราซึ่งเราทุ่มเท
แต่ปรากฏว่ามันจบ เออ
สงสาร
มากๆเราแบบเต็มที่กับบท กับ ทุกอย่างของโปรเจกต์นั้นมากๆเลยครับแล้วมันก็พับไป
fail อยู่นานไหมครับ
ก็นานพอสมควรครับจนพยายามเปลี่ยน mindset ตัวเองครับว่าพยายามบอกตัวเองเสมอว่าในโลกนี้ไม่ได้มีแค่เราที่จะเจอกับอะไรแบบนี้ความผิดหวังหรือว่าความ fail มีคนอีกมากมายที่เขาก็เจอเหมือนเราแล้ว
อืม
อืมน่ารักจัง
ทำไมเราแค่นี้เราผ่านไปไม่ได้
อืม
แล้วก็มองว่าอันนี้มันแค่โปรเจกต์แรกถ้าเราเดินหน้าต่อมันก็ต้องมีโปรเจกต์2 3 4 5อยู่แล้ว
อืม
แล้วถึงเราจะ fail อีกเราก็ยังอยากจะฮึบที่จะลองใหม่
อืม เพราะถ้าเกิดวันนั้นเราตัดสินใจที่จะ fail แล้วลาออกจากวงการเราก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ต่อหน้ากันตรงนี้
ใช่ครับก็คงจะไม่มีนุนิวครับคงจะไม่มีเพลงต่างๆไม่มีซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
เออ เออก็ต้องขอบคุณ ความคิดบวกที่มันอยู่ในตัวเรานะพี่รู้สึกว่าเราเป็นคนคิดบวกมากไม่ใช่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะแต่ว่าทำอะไรก็ทำให้มันดีถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังก็ไม่เป็นไรเพราะข้างหน้ามันก็มีเรื่องราวให้เราได้จัดการ
อืม
อีกต่อไปพี่รู้สึกว่านี่มันเป็นแบบจุดยืนของเราเลย
ครับ ใช่ พยายามคิดบวกไว้ครับไม่ค่อยคิดลบเท่าไรครับเพราะรู้สึกว่า
เออ อืม
คิดลบแล้วมันไม่ได้มีอะไรดีกับตัวเองเลยครับ มันจะกดดันเปล่าๆ
อืม
มันจะเครียดเปล่าๆ
ใช่ใช่
แล้วเราจะทำสิ่งต่างๆออกมาได้ไม่เต็มที่ไม่ดีครับ
อืม
ช่วงแรกๆที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลยครับ ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง
เป็นเด็กมีพรสวรรค์เนาะ
อืม
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยครับว่าตัวเองร้องเพลงได้
อืม
แบบร้องเพลงแล้วจะมีคนชื่นชอบครับ
อืม
เหมือนปกติผมชอบร้องของตัวเองอยู่แล้วครับ แต่ว่าไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะร้องเพลงแล้วสามารถมีคนจำนวนมากมาฟังเสียงเพลงเราแล้วแบบฝันดีหรือว่าชื่นชอบแบบเพลิดเพลินไปกับเสียงของเราอย่างเงี้ยครับไม่เคยคิดเลย
อืม แล้วพ่อแม่รู้ไหมว่าเราร้องเพลงได้
ถ้าช่วงเด็กๆเลยจะมีร้องกับคุณพ่อครับ
ครับ
ตอนเด็กๆเหมือนตอนนั้นยังไม่ได้ขี้อายเท่าไรครับตอนเด็
อืม
<laughs>
กๆตัวเล็กๆเลย แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นเหมือนอยู่ดีๆมันก็ขี้อายของมันเองครับเราแบบเขินมากขึ้นเองโดยที่ไม่ได้มีใครมาทำให้เราอายหรือว่าเขินนะครับแต่ว่าเป็นไปโดยธรรมชาติเองแล้วก็ร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นน้อยลง
อืม
แล้วก็ร้องเพลงอยู่กับคนเดียวอยู่ในห้องน้ำบ้างอย่างเงี้ยครับ ใช่
ทำไมถึงไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้า
โตแหละน่าจะเป็นวัยรุ่นปะวัยรุ่นมั้ง
เราไม่ได้มั่นใจครับผมเป็นเด็กไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยครับเรา
อืม
กลัวว่าถ้าเราร้องไปแล้วมันจะเพราะหรือเปล่าคนจะแบบรำคาญไหม
อืม
ประมาณนี้ครับ
เหมือนแค่ความคิดคนอื่นเยอะเหมือนกันนะนิว
ก็แคร์ครับ
เออแล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม ซิงเกิลฉันจะโอเคไหมคนจะชอบไหมยังคิดอยู่ไหม
อืม มีคิดเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆจะคิดค่อนข้างเยอะครับว่าเพลงออกไปแล้วจะเป็นยังไง
อืม อืม
คนฟังเขาจะว่าหรือเปล่าว่าแบบร้องไม่ดีเลยนี่ตรงเนี้ยไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ในหัวค่อนข้าง
โอ้
ครับ
เยอะครับแต่ว่า พอเรามีเพลงเยอะขึ้นเรื่อยๆพอเราแบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆมีแฟนๆเยอะมากขึ้นเรื่อยๆก็
คิดมากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
พยายามเปลี่ยนความคิดตัวเองครับว่าเราก็แค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงครับเหมือนเราแค่อยากจะร้องในแบบที่เราอยากร้องอยากจะร้องให้คนอื่นฟังอย่างงี้ครับพยายามไม่คิดว่ามันจะต้อง
อืม
perfect ตลอด
อืม
พยายามไม่คิดว่ามันจะต้องออกมาดี ดีแบบดีมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็แค่ร้อง ออกมาด้วยความแบบความชอบ
อืม
ความสุขของเราครับ
ตอนที่โตมาตอนเด็กเป็นโทษเนี่ยพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่ชายคนเดียวครับ
ครับ
ผมเป็นน้องชายครับมีทั้งหมด2คนครับ
ครับเป็นยังไงบ้างโตมาในครอบครัวพี่น้องสองคน
รักกันดีครับรักกันมากๆเลยตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเราคอยคุยกันทุกเรื่องเลยครับตอนเด็กๆเราดูการ์ตูนผมกับพี่ชายจะชอบดูการ์ตูนชอบเล่นเกมเหมือนกันครับเวลาดูการ์ตูนเราก็จะดูด้วยกันเวลาเล่นเกมเราก็จะเล่นด้วยกันเมื่อก่อนที่อาจจะมีคอมเครื่องเดียวเราก็จะแบ่งกันเล่นครับเวลานี้เป็นของพี่ชายเวลานี้เป็นของผมโอเค
อืม
โอ้ยน่ารัก
พี่เล่นเยอะแล้วเราเล่นเยอะแล้วก็ผลัดกันเล่นบ้าง
อืม
แต่พอมีคอมเพิ่มขึ้นมาเราก็จะมานั่งเล่นด้วยกันมันเป็น โมเมนต์ที่แบบนึกถึงแล้วก็คิดถึงมากๆเลยครับสมัยก่อน ตอนนี้ต่างคนก็ต่างโตขึ้น ผมก็มีงาน
อืม
พี่ชายก็ไปทำงานแล้วเหมือนกัน แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันน้อยลงครับ
ครับ อืม
แต่ว่ายังสนิทกันเหมือนเดิมครับ เรายังคุยกันทุกเรื่องได้เหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องจริงๆครับทุกเรื่องบนโลกใบนี้เลยครับ
อย่างสมมุติเรื่องความรักที่เรามีตอนที่เราเจอใหม่ๆปรึกษาไหม
ทุกเรื่องเลยครับความรักทั้งสุขทุกข์เศร้าความรักทุกอย่างเลยครับ
อืมน่าสนใจมากเลยอะสมมติเราไปชอบใครอย่างเงี้ยเราบอกพี่เราไหม
ก็บอกครับบอก
เอาเหรอ
อุ้ย
โดยที่เขาไม่ต้องมาถามเราด้วยซ้ำครับเหมือนเราแค่อยาก
เออ
เลิศ
เล่าให้เขาฟัง
เขารักกันเนาะ
การอยากเล่าอะไรให้คนอื่นฟังผมจะไม่ได้เป็นกับทุกคนครับไม่ค่อยเป็นกับใครด้วยครับแต่ว่า
ครับ
กับพี่ชายเราเหมือนเราแค่อยากคุยกับเขาเพราะว่าเราคุยเล่นกับเขามาตั้งแต่เด็กแล้วครับไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็คุยแล้วมันแบบเรามีความสุข
เออ อืม
เราสนุกถึงแม้ว่าบางทีเรื่องที่เราคุยจะไม่ได้มีสาระอะไรเลยเราก็แค่คุยเล่นกันครับแค่ได้คุยกัน
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตี๋ครับ
พี่ตีและนุนิวก็คือนุนิวตั้งแต่เด็กปะ
ชื่อตี๋ เหมือนจริงๆตอนแรกชื่อนิวครับ
ครับ
อืมครับแต่ว่า
ตีกับนิว
ใช่ครับตี๋กับนิว
มาจากอะไรอะพ่อแม่บอกว่า
อย่างจริงๆแล้วพี่ตี๋ไม่ได้ชื่อตี๋มาตั้งแต่แรกครับเหมือนชื่อเบ๊บครับ
ครับ ครับแล้ว
เบ
ครับ
นิวมาจาก
ฟ
นิวมาจากลูกคนใหม่ครับ
ลูกคนใหม่
เออ
<chuckles> คุณพ่อคุณแม่บอกแบบนี้ครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรครับถึงจะเป็นเบ๊บกับนิวก็ไม่ได้มีความเชื่อมโยง
เออ
อะไรกันสักเท่าไรแต่ว่า
เออ
ก็ออกมาเป็นพี่ตี๋กับ น้องนุนิวในวันนี้นี่แหละครับ
เออ พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปเลยเนาะ Puppy Love ของเราครั้งแรกอายุเท่าไหร่
โอ้โฮ
ประมาณ
เด็กมากๆเลยครับเป็นการชอบเพื่อนร่วมชั้นครับ
อายุประมาณ
อ๋อ puppy love
อนุบาลเองครับ
อนุบาลเลยเหรอ
เราแค่ปลื้มเฉยๆ
<laughs>
เออเออ
ครับปลื้มเขาแบบโอ้โฮตอนนั้นเด็กมากจนไม่รู้ว่าอันนี้คือความรู้สึกอะไรครับเราแค่แบบ
เออ รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนพิเศษ อยากอยู่ใกล้
ใช่ครับมันเป็นความรู้สึกที่เรา happy เวลาเราอยู่กับเขา
ฉันไม่
เออ
เพื่อนๆก็มีชอบแซวเหมือนกันครับ
สามารถหลุดโฟกัสออกจาก
อืม
ตุ้มหูได้เลยอ่ะ
แล้วมันมีแบบ reunion กลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
โตมา มีครับ
มีเคยบอกเขาไหม
บอกเหมือนกันครับเขารู้ตั้งแต่ตอนช่วงประถมตอนนั้นแล้วครับเราก็แอบหวังแหละครับว่าเขาจะรู้สึกเหมือนเรา
เออ เออ
แต่ตอนนั้นเราไม่แน่ใจครับว่าเขารู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า
แล้วเราไม่ได้ถามเขา
ตอนนั้นจริงๆไม่กล้าถามครับ
เออ
<chuckles> ก็ด้วยความที่เราแยกกันไปช่วงมต้นเราเลยอาจจะติดภาพตอนประถมอยู่ว่าแบบโอเคเขาเป็นแบบนี้
อืม อืม
แล้วพอเรามาเจอตอนมปลายก็ยังรู้สึกดีอยู่ครับ
เขาเคยบอกชอบเราไหม
ก็บอกครับ <laughs>
น่ารักจังเลยอ่ะ
เป็นความรู้สึกดีในช่วงชีวิตหนึ่งครับ
โอ้ยดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
มันแบบมัน บางคนมันไม่ได้เจอแบบนั้นไง บางคนมันก็แบบฝั่งเดียวข้างเดียวเข้าใจไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วของคุณท่าทางจะหลายปีอยู่นะที่แบบ
อืม
นึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี นึกถึงบ้างครับจริงๆก็เป็นเพื่อนกันครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม อืม พูดถึงเราสองคนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราตรงนี้แต่ว่ามันมีเราสองคนที่เป็นซีนุนิว
อืมอืม
ว้าว
ถูกไหมเพราะว่าทุกคนก็แบบพูดถึงซีก็นุนิวมันเป็นแพ็กเกจที่มาเป็นคู่มาเป็นปีแล้วครั้งที่แล้วก็มานั่งร่วมกัน
ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างไปทำโปรเจกต์ของตัวเอง มันยังห่วงใยกันบ้างไหมคุยกับเขาบ้างไหม
ห่วงไหมห่วงอยู่แล้วครับห่วงมากๆด้วยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกเฮียเยอะขนาดนั้นครับเพราะว่า
อืม
เขิน <chuckles>
อืม
เขินเหมือนกันถ้าจะให้บอกไปตรงๆว่าเป็นห่วงมากๆเลยนะ
อืม
แต่ก็คุยจริงๆคุยกันตลอดเลยครับช่วงนี้คุยกันเยอะด้วยครับเพราะว่าอย่างช่วงก่อนหน้านี้เราทำงานด้วยกันสมมุติเดือนหนึ่ง30วันเราเจอกันอย่างต่ำไม่ต่ำกว่า20วันแน่นอนครับ
ครับ
อืม
อืม
เราทำงานด้วยกันมาตลอดเป็นปีแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เฮียถ่ายซีรีส์เยอะพอสมควรครับเลยทำให้แบบเราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปทำงานบ้างแยกกันไปเติบโตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ
อ่า
อืม
แต่สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน
อืม
ยังเป็น partner ยังอยู่ค่ายเดียวกันครับแล้วก็ยังเป็น
อา
partner ที่ดีต่อกันมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราแยกกันไปปุ๊บยังไงเราก็อยู่ด้วยกันอยู่ดีครับ
ครับ อืม
เรายังส่วนตัวผมยัง นึกถึงเฮียตลอด
อืม
เหมือนกันครับเวลาที่เราไปทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เหมือนติดภาพในหัวเราว่าช่วงก่อนหน้านี้เราอยู่กับเฮียตลอดเลยเราอยู่กับเฮียแล้วเราสบายใจจังเราทำงานกับเฮียอย่างเงี้ยครับแต่พอเราไปทำงานคนเดียวเราก็ต้องโตขึ้น
อืมเวลาเดินสายตามต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้พี่อยากถามว่ามันลึกหน่อยนิดหนึ่งเนาะเขาจัดให้เราอยู่ห้องเดียวกันหรือว่าแยกกันอยู่
อยู่ห้องเดียวกันครับบางที่ก็จะเป็นเตียงคู่บ้างบางที่ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวบ้างครับ
อุ้ย
อืม
ใช่สลับกันไปครับแต่จะอยู่ด้วยกันตลอดเลย
เอ้ยเรากัดกันน่ะ <laughs> คลิปอย่างเรา
อืมใครนอนดิ้นกว่ากัน
ผมอะไม่ดิ้นครับ
อืม
อาจจะแต่เฮียก็ไม่ได้ดิ้นขนาดนั้นนะครับแต่ก็จะมีบ้างครับพ
เออ เออ
ลิกบ้างนิดหน่อยครับ
ครับใครหายใจแรงหรือว่ากรน
ไว้
มาก
<laughs> ถามดี
<chuckles> กรน ไม่อยากเผาเลยครับแต่ว่าพูดก็ได้ <chuckles> เฮียครับ
<laughs> เฮียเหรอ อ๋อเหรอ
เฮียครับจริงๆบางครั้งอะ
เสียงลูกแมวใช่ไหม
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับเฮียก็จะบอกว่าอืมหนูกรนนะนิดหนึ่งแต่เราไม่ได้เป็นคนกรนดังอยู่แล้วครับเรานอนนิ่งด้วยจะเป็นเฮียมากกว่า
อืม อา เออ เอออ๋อเป็นเฮียมากกว่าเนาะเออ
เสียงกลน่าจะโอ้ อย่างงี้ป่ะ
ที่เป็นห่วงเฮียนี่เป็นห่วงอะไร
เขาถ่ายซีรีส์เยอะครับถ่ายติดๆกันหลายวันด้วยแล้วก็มีที่ไปทะเลด้วยมีไป location ที่เจอแดดเจอลมเจอฝนก็จะมีบางคิวที่ก็อยู่สบายๆก็โอเคแล้วก็สบายใจที่เขาทำงานแบบสบายๆแต่ว่า
อืม
พอไปเจอ อุปสรรคต่างๆเราก็เป็นห่วงครับว่า
อืม
จะเหนื่อยหรือเปล่าจะยังรู้สึกแบบสนุก
อืม
อยู่ใช่ไหมแต่ลึกๆเขาก็มีความสุขแหละครับที่เขาได้ทำแต่เราก็เป็นห่วงแหละครับแล้วเราช่วยอะไรเขาไม่ได้ด้วยครับ
อืม
<laughs> อืม
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปเล่นซีรีส์แทนเขาได้
อืม
ต่อบทก็ให้เขาอ่านคนเดียวดีกว่าครับน่าจะไม่ไปรบกวนเวลาเขาดีกว่า
อืม ในฐานะที่เป็นคนสนิทเนี่ยในการ message โทษนะใช้ DM หรือ LINE คุยกัน
LINE ครับ
LINE
ส่วนใหญ่คุย LINE กันครับ
เคยใช้คำว่ารักนะไหม
นานๆทีครับ
เอ้
เออ
นานๆทีจะมีบอก
ย
<chuckles> มีบอกรักบ้างแต่ว่าไม่บ่อยเลยครับ
เออเออเออ
จะพิมพ์แต่ละครั้งก็คือพิมพ์แล้วแหละครับว่า รักเฮียนะ แต่กว่าจะจิ้มตัวกดส่งได้ครับก็จ้องมันอยู่นานเหมือนกันแหละครับว่า <chuckles> มันมีความเขินมีความแบบไม่กล้าส่ง
เขินแต่เราสนิทกันมากแล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับสนิทมากๆเลยครับแต่ว่าจะบอกรักมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับเฮียด้วยครับ
เออ อืม เออ
<chuckles>
อ๋อแล้วเฮียก็พิมพ์กลับมาว่ารักหนูด้วย
ก็มีครับ
เออ
แต่นานๆทีครับ
เออคิดถึงซีเหมือนกันเนาะ เนาะคิดว่าตอนนี้เขาก็คงยุ่งมากแต่เราก็ยุ่งมากเพราะว่าซิงเกิลก็ปล่อยแล้วนี่ใช่ไหมว่าตอนนั้นร้องเพลง
อืม
ประกอบละครพี่ก็รู้สึกว้าวเพราะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับแต่เล่าถึงซิงเกิลใหม่หน่อยสิชื่ออะไร
หมอนอิงครับ จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับ
หมอนอิงมาจากอะไรอ่ะ
องค์รวมของเพลงแหละครับองค์รวมของเพลงว่าคอนเซปต์เพลงนี้คือเป็นให้ได้ทุกอย่างครับเพลงนี้เขียนขึ้นสำหรับทุกๆคนเลยครับให้แฟนคลับด้วยให้คนรอบๆกายเราด้วยครับเป็นเพลงที่เหมือนเรามอบความรักที่บริสุทธิ์มากๆให้กับพวกเขาครับ
อืม ครับ
ซึ่งเนื้อหาของเพลงก็จะมีความเชื่อมโยงกับคำว่าหมอนอิงเหมือนกันครับเหมือนเราเป็นคนคนหนึ่งที่รักเขามากรักอีกคนคนหนึ่งมากครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังครับว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า
อืม
เขาจะต้องรักเรากลับ
อืม
ขอแค่เราได้อยู่ตรงเนี้ยคอยเป็นความสบายใจคอยเป็นความสุขมอบรอยยิ้มให้เขาเป็นที่พักพิงให้เขาก็พอแล้วครับ
ครับ
ก็ไปเชื่อมกับหมอนอิงตรงที่ว่าหมอนอิงเนี่ยเป็นแค่หมอนใบหนึ่งที่
อืม
ไม่อาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนอนด้วยซ้ำครับไม่ใช่หมอนที่เราใช้นอนประจ
ครับ
อ๋อ
ำอาจจะเป็นหมอนที่อยู่วางอยู่บนโซฟาหมอนใบเล็กๆเวลาที่
อืม อืม
เขาเหนื่อยหรือว่า เขาอยากจะเอนกายบนโซฟาดูทีวีเพลินๆดูการ์ตูนพักสักแป๊บหนึ่งเขาก็มาเอนหมอนอิงใบนี้ครับ
อืม
แค่เป็นที่พักพิงให้เขาชั่วคราว
ครับ
เราก็ยินดีมากๆแล้วครับ
พี่ขอให้ ชีวิตคุณหลังจากนี้ไปเนี่ยได้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างที่พี่ดู
จบแล้วเหรอ อ๋อยัง
พี่เห็นมันทำให้พี่ยิ้ม พี่ว่านั่นก็คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับหลายๆคนยิ้มนะครับดีใจไหมครับที่มีคนรักคุณทุกวันเลยส่งข้อความหาคุณเมสเสจหาคุณแบบมันไม่ได้ง่ายนะที่เกิดมาแล้วจะมีคนเป็นหมื่นเป็นแสนทั่วโลกรักเรา
ใช่
ดี
คุณรู้สึกขอบคุณขนาดไหนแล้วมีอะไรอยากจะบอกทุกคน
ขอบคุณขนาดไหนต้องขอบคุณมากๆมากๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งแฟนๆของผมทุกคนทั้งแฟนซีรีส์แฟนภาพยนตร์แฟนเพลงรวมถึง inter fans หลายๆประเทศด้วยครับผมก็เริ่มมาจากศูนย์ครับจากไม่มีอะไรเลยไม่มีใครรู้จักเลยเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆได้มี คนมาอยากทำความรู้จักผมมากขึ้น ผมก็ดีใจครับ แล้วแบบจนวันนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาไม่ได้แค่อยากรู้จักด้วยครับ เหมือนเขาทำสิ่งต่างๆให้ผมเยอะ
ครับ
มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะทั้งซื้อของมาให้ตลอด หรือว่าตามอีเวนต์ต่างๆ หรือตามงานอย่างงานคอนเสิร์ต หรือว่าเปิดตัวภาพยนตร์บวงสรวง ทุกๆงานเขาจะมีของขวัญมีช่อดอกไม้เงินมาให้ตลอดเลยครับ
อืม
แล้วทุกครั้งที่โปรเจกต์ปล่อยออกไปเพลงอย่างเงี้ยครับ เขาจะทำโปรเจกต์ขึ้นจอ LED ให้ไม่ว่าจะห้างโน้นห้างนี้หรือว่ายันห้างต่างประเทศจอต่างประเทศเขาก็ทำให้ครับและยิ่งจอต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
เหมือนเราก็เป็นเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่ง <chuckles> ยังรู้สึกว่าตัวเองตัวน้อยๆอยู่ครับ แล้วก็คิดนะว่าถ้า จอไปออนที่ต่างประเทศแล้วคนต่างประเทศเขาเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เขาจะสงสัยไหม เขาจะเอ๊ะเด็กคนนี้เป็นใคร เขาจะแบบมี react หรือมีความรู้สึกยังไงที่ได้เห็นหน้าเด็กคนนี้ครับ จริงๆก็เขินเหมือนกันครับ แต่ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ไม่ได้คิดอยากจะทำแล้วก็เสกขึ้นมาได้เลยครับ เขาต้องใช้ทุนทรัพย์ในการทำให้เราอย่างเงี้ยครับซึ่งการที่เขาทำงานเขาก็มีงานทำเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ
อืม
เขาก็เหนื่อยมากๆ
ครับ
เขาก็ทำงานหาเงินมาอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาเอามาทุ่มให้กับเราเยอะอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกแบบเกรงใจมากๆเลยครับว่าโอ้โฮไม่ต้องทุ่มให้เราขนาดนี้ก็ได้
อืม
เพราะเราก็อยากจะให้เขาเก็บไว้หาความสุขให้ตัวเองด้วยครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ทุกคนจะบอกว่าเขาเต็มใจทำให้เรา
ก็หนูคือความสุขของเขาไง
ครับ
เขาทำให้เราแล้วเขามีความสุข
ครับ
พอได้ยินแล้วเราก็โอเค
เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ แล้วก็ ถ้าทุกคนยินดีทำสิ่งต่างๆให้ ผมก็ยินดีรับไว้มากๆเลยครับ
อืม
ผมก็จะเป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็เป็นเด็กที่คอยพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ คอยออกเพลงออกซีรีส์ออกผลงานต่างๆ ให้พวกเขาได้รับชม ให้พวกเขาได้มีความสุขไปกับผลงานที่เราปล่อยออกไปอย่างเงี้ยครับเหมือนเราก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะสร้างพลังและความสุข เท่ากับการที่ได้เกิดมา และได้มีโอกาสทำให้ผู้คนมีความสุขดังนั้นจงจับสิ่งที่คุณมีไว้แน่นๆ พัฒนามันไปเรื่อยๆ และมีความสุขกับมันทุกวันเพราะว่าคุณไม่ได้มีความสุขคนเดียวแต่ว่าทุกคนในโลกก็มีความสุขไปกับคุณ แต่พี่มั่นใจว่าอีกไม่นานเกินรอพี่ก็จะเห็นในนิวที่เกรงน้อยลง
<chuckles>
เกรงน้อยลงแล้วก็อาจจะเขินน้อยลงแต่ไม่แน่นะอาจจะยังเป็นเหมือนเดิมก็ได้เพราะมันเป็น signature ของเรา
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันในอนาคตว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้หล่อมากเลยขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ท่อนเมื่อกี้นี่ที่มันหลบร้องยังไงนะ
แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ว้าว
แค่อะไรนะแค่อะไรนะ
แค่คนที่เธอคิดถึงนิดหนึ่งก็พอ
แค่เห็นไหมลมพี่ไม่มี <coughs> แค่คนที่เธอคิดถึงแค่นี้ก็พอ
ได้ครับ วูดดี้ก็ลองได้ วูดดี้ก็ลองได้
ลมมันยังแห้งๆอ่ะโอ้พี่พยายามจะฝึกเสียงหลบอยู่ตอนเนี้ยแค่คนที่เธอคิดถึง
นิดหนึ่งก็พอ
แค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
โอ้โห
อาจจะสะดวกกว่าสำหรับพี่
อันนี้ โอ้อันนี้ได้เลยผมร้องแบบนี้ไม่ได้ครับว่าสูงเกินสำหรับเสียงเต็มของผมครับ
โอ้ย <laughs> ตอมอรีแอคแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ WoodyFM นุนิวชวรินทร์นะครับผมได้รู้เยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Puppy Love ใช่ไหม เราได้เห็นว่า เออเนาะเขามีความแบบกรุบเอยกรุบใจกับ คนคนหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็เขาเป็นเด็กที่ไม่ได้มีความคิดอยากจะเข้าวงการตั้งแต่เด็ก แต่คุณพ่อเนี่ยดันเข้าวงการ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่หาได้ยากนะกับการที่พ่อแม่อยากให้เราทำงานสายบันเทิงอย่างนี้ ก็ถือว่าพ่อแม่นุนิวเป็นหัวสมัยใหม่มากๆเลยกับการเลี้ยงลูกคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราได้รู้ว่าการที่เขาจะพิมพ์รักเฮียเนี่ยมันไม่ได้ง่าย แสดงว่ามันต้องออกมาจากใจแหละ มันต้องออกมาจากใจลึกๆ มันไม่ได้ง่าย มันมาจากเคยเห็นแบบซีรีส์ที่แบบพิมพ์แล้วแล้วก็ลบพิมพ์แล้วแล้วก็ลบพิมพ์แล้วแล้วก็ลบปะเฮ้ยคือมันคิดแล้วคิดอีกเว้ยแต่การที่เราจะพิมพ์บอกรักใครสักคนอ่ะมันก็ต้องคิดหน่อย ยิ่งที่เขาคิดนะ เป็นอะไรที่ความรู้สึกมันแบบมันเพียวมากมันบริสุทธิ์มากๆเลย ก็บอกได้เลยว่าคู่เนี่ยเขารักกันแล้วเป็นคู่จริงไหมอ่ะตอมอก็ยังไม่ได้คำตอบเลยนะทุกวันนี้แต่ก็คิดไปเองแล้วล่ะนะโอเคครับผมขอบคุณ WoodyFM มากๆเลยนะครับผมขอบคุณช่อง Woody มากๆเลยนะครับผมที่ทำคลิปดีๆออกมาให้เราได้รับชมนะครับยังไงสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง